สวัสดีค่ะ พี่น้องคะครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสพร้อมโปรส่งฟรีนะคะออเดอร์วันนี้ปังปังจุกๆนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังซองอยู่นะคะ ยังไม่ให้ในการลองตัดสินใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะคะ พี่น้องคะ ครีมดีการันตีจากยอดขายนะคะ ปังทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าประจำใช้แล้วกลับมาซื้อซ้ำนะคะ ราคาหลักร้อยพี่น้องท่านใดที่สนใจนะคะ โปรส่งฟรีทักเข้ามาสอบถามทางเพจ Facebook ของแอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้ยำเล็บมือนางนะคะยำวุ้นเส้นใส่เล็บมือนางพี่น้องค่ะแบบ แซ่บๆคือเก่าเฮานั่นแหละค่ะ
มาเด้อมาเด้อ
แคบหมูแคบหมู
บ่เว้าหลาย
ใหญ่ห่าง
อืม แซ่บอย่างเดียว
เฮาได้มาแต่ไสครับนี่บ่เท้า
จัก <laughs>
ตะกี้เบิ่งเขาหลาย ส่องได้กินว่าซั่นพากันไปกดเบิ่ง บาครั้งในการเบิ่งอั่นเขารีวิวอาหารตะกี้ก็ได้ เบิ่งคักเบิ่งแหน่ เฮ็ด YouTube แรกๆพี่น้องคะอั่น ก็ไปอั่น กดคอมเมนต์ กดติดตามเพิ่น
เนาะก่อนสิ
อิหยังสิว่าหยัง
เบิ่งช่องได้แล้วเนี่ยจะกี่ย้ายเลยที่จะเบิ่ง
อืม
เบิ่งอยู่เป็นปีติ
บ่แรกๆเจ้าของเฮ็ด YouTube พี่น้องคะอั่นบ่มีคนติดตามหมายถึงว่าสร้างช่องแรกๆสร้างช่องแรกๆอั่นไปหาอั่นคนมากด Subscribe ช่องเจ้าของน่ะนะ ไปเม้นช่องนั้นช่องนี้ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ กันและกันหมดเลย แรกๆนะ
เอาไปละ
ไปเลยอั่น ติดตามช่องใหม่ๆช่องเฮ็ดใหม่ๆคือกันพี่น้องคะ ให้เขามากดติดตามครับช่องเจ้าของพอได้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นจั่งซี้เนาะ อั่นก็บางช่องก็เฮ็ดพร้อมกันก็มีทุกมื้อนี้ก็ล้มเลิกความตั้งใจไปก็หลายพี่น้องค่ะ
คนที่เฮ็ดพร้อมกันประสบความสำเร็จก็มี
อืม ผู้เพิ่นเฮ็ดดังนะคะเฮ็ดพร้อมกันแซงเราไปแล้วก็หลายนะคะ ผู้ที่ล้มเลิกก็หลาย ชั่วมันสิผ่านกฎเนาะ
ใช้ความอดทนสูงอยู่พี่น้อง
เอา เอาจริงแต่กี้บ่ถ้าบ่บ้าอีหลีก็บ่ บ่ผ่านดอก ซั่วเราสิมีคนมาตามเราจักคนสองคนนี่โอ๊ยโดนแรง มันมีคลิปหนึ่งมั้งพี่น้อง อั่น ตอนเฮ็ดแรกแรกคลิปกินจุตับมั้ง คลิปนั้นปังค่ะ ยอดวิวเป็นแสน มันก็เลยคนตามเร็วขึ้นค่ะ ถ้าเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยบ่มีคลิปใดปังนี่ยากอยู่ค่ะ กว่าสิผ่านกฎ ถ้าเรามีคลิปใดคลิปหนึ่งในช่องปังขึ้นมานี่ไปเร็วอยู่ ก็เว้าสู่กันฟังซั้นดอกหวา
อือหือ ครับผม คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้หนึ่งท่านใดมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำ เป็นสิวแพ้แมสจั่งซี้ออกแดดบ่อยพี่น้องทักมาสอบถามได้
อ่า สำหรับพี่น้องที่บ่เป็นฝ้านะคะ แต่ว่าอยากหน้าขาวใสขึ้น ใช้ได้เด้อพี่น้อง บ่ว่า อั่น บ่ ครีมตัวนี้บ่ได้รักษาแต่ฝ้าเด้อจ้ะ
อย่างผมก็มีสิวอยู่เล็กๆน้อยๆบ่หลายเม็ดพี่น้อง
ผิวเสี้ยนส่วนใหญ่
อืมว่าไงสิเป็นสิวเสี้ยน สิวเม็ดใหญ่ๆนี่โดนสิมี แล้วก็หน้าก็บ่ใสใช้แล้วก็มันก็
ไคขึ้น
<laughs> ดีขึ้น
บ่แม่นใสปานกระจกปานนั้นเดะ คนเรา
มันก็ส่ำ
ส่ำขาวขึ้นนะพี่น้องคะ เอาตามความจริงเนาะค่ะ
ผิวของแต่ละคนน่ะเนาะ
อืม ต้องเบิ่งที่พื้นผิวเรานำเดะ เราใช้ครีมเราต้องเบิ่งพื้นผิวเรานำ บ่แม่นว่าใช้ปุ๊บสิขาวใสคือคนอื่นแบบขาวใสคือกระจกจั่งซี้ เราต้องเบิ่งพื้นผิวเรานำว่ามันคือขาวขึ้นในระดับหนึ่งบ่ ขาวขึ้นในระดับใดได้จั่งซี้นะ ผิวคนเรามันก็บ่ส่ำกัน
ถ้าสิให้ใสคือจั่งไปฉีด <laughs> มันก็บ่แม่นนะพี่น้อง มันก็ตามผิวโครงผิวเก่าเรา
ครีม แต่มันขาวขึ้นนะคะ ดีขึ้นจากเดิมแน่นอน
อืม
อืม
มาไปแคบหมู
นะ
กรอบดีไหม
กรอบอยู่
ไหนส่ง ที่มือไว้มัน
เนาะ
อืม
รู้ว่ามันคำหรอบ่
แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง สองมือมาเนี่ย
คำมากแค่นี้เป็นแต่อยู่อยู่
อืม
มือเล่นบ่มีหมึงอยู่
ตั้งแต่พายุออกแบบฮ้อนคักเลย
ฮ้อนฮ้อนแบบ ฮ้อนแบบแสบเนาะย่างออกไปแดดอิหยังมาคักมันเนี่ย
<laughs> จากองศาบุ <laughs> เออ
เขาว่าโลกร้อนติสิแม่น
อืม
บ่เห็นเพิ่นออกข่าวบ่อั่นไปดำนา ตายแดดตายอีหลีอะพี่น้อง
ฮ้อนแฮง
สลบนะคะไทบ้านข้างๆ เดี๋ยวจมมาแล้วก็ได้ ฮ้อนแล้วก็ได้
เห็นบ่ไปเอาหุ่นมัน
กลมๆเงยๆจิ
ไปเอาหุ่นมันน่ะขนาดแดดบ่ซ้ำอันสองมือว่างหันน่ะ
โอ้ย
ยังฮ้อนแฮง
ไม่ว่า
สิเฮาไปเอามือ
ซัวพ่อกับแม่พี่น้องคะมันยี่สิบกว่าไร่
อืม
พ่อกับแม่ สิบกว่าไร่นะคะเอามันให้เทิงใส่ปุ๋ยให้จนแล้วนะคะ สองเท่า โอ้ว่าสิโชว์บักเขือเที่ย
บ่ของเจ้านะ
แล้วส่งจักไปนึง
จักผิด <laughs>
อืม มันเสร็จ
กินเก่งไว้เจ้า ยอมเจ้าอีหลีว่ะ โอ้
ชอบข้อยสิขวมมันจะฟังข้อยนะมันเบิดบ่เอ้า <laughs> ฟังข้อยคือบ่เบิดจ้ะซั่น
อืม
คือเบิดจะฟังเจ้าแท้
จังแล้วเจ้ากินแล้วแหละ
ข้อยหัวมั่งสิมั่ง
อืม
<laughs> เจ้าเก่งบ่เก่งอะเจ้าเบิ่งตัวข้อยโลด ไข้ขึ้นไข้ขึ้นอยู่
<laughs> จากพร้อมๆพี่น้อง บ่ได้เอารูปมาให้พี่น้องเบิ่งไหม
บ่ต้องรู้ดอกพี่น้องเบิ่งออกนะคะ <laughs> เบิ่งแต่หน้าก็รู้ว่าอ้วนเนาะพี่น้องค่ะ
เออไปเบิ่งคลิปเก่าๆกันเลยพี่น้อง <laughs>
เมื่อกี้หน้าน้อยๆแหลมๆซุมื้อนี้บ่ ขมตอกปอกอยู่ บ่ไปบ่อ้วนขึ้นไปไส
อืม อืม
อืม มันไม่น้อยกินบ่
อืมมักแย่ง <laughs> อืม
อืม
<laughs> หยิบแก้วน้ำก่อนซะแล้ว คักแฮง
จองไว้
อืม อืม
อู้ เจ้าเบิ่งท้องฟ้า มันเป็นคลื่นๆแบบนั้น
อืมอืม
ฝนใหญ่บ่
อืม
<laughs> บ่คือติพี่น้องค่ะโอ้ยมืดกับหมองเด้อเนี่ย
อืม
มืดเร็วเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องคะอะมื้อนี้แซ่บนัวคือเก่าค่ะจวดจ๊าด ฟาดบึ้มนะคะยำวุ้นเส้นเล็บมือนางนะคะ แซ่บๆบรรยากาศยามมื้อแลงนะคะเอาสำหรับมื้อนี้
เฮาสองคนสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
เจ้ากินจนจบคลิปเนาะอันนี้มันแบบว่า <laughs> สำหรับมื้อนี้พี่น้องคะลาลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ